สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง NETFLIX อีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Black Knight นั่นเองนะครับ
택배기사가 되는 걸 꿈꾼다.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Black Knight นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของโลกในอนาคต เมื่อโลกประสบปัญหามลพิษทางอากาศทำให้เหลือผู้รอดชีวิตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยคนที่เหลือจะต้องพึ่งพาหน้ากากกรองอากาศเพื่อหายใจเอาชีวิตรอดทำให้ออกซิเจนและอาหารคือสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิต และนั่นทำให้อาชีพคนส่งของจึงเป็นอาชีพที่สำคัญมาก และเป็นความหวังของผู้คน โดยเรื่องราวจะเล่าถึง ห้าแปด ที่รับบทโดยคิมอูบิน คนส่งของในตำนาน ผู้ที่มีฝีมือที่เก่งกาจกับซาวอนที่รับบทโดยคิมยูซอก เด็กหนุ่มผู้ลี้ภัยที่ฝันอยากจะเป็นคนส่งของที่เก่งเหมือนเขา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Black Knight นั่นเองนะครับก็สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับกับซีรีส์เรื่อง Black Knight นะครับหลังจากที่ผมก็โอ้โหผมรอคอยมาตั้งแต่ที่ผมเห็นแบบ line up ของ NETFLIX ปีนี้แล้วนะครับ Black Knight เป็นอีกหนึ่งในเรื่องนึงที่ผมอยากดูมาก เพราะว่าผมชอบคอนเซปต์มากเลย คือมันเป็นโลกดิสโทเปียนะฮะที่โลกถูกปกคลุมไปด้วยมลพิษทำให้คนจำเป็นจะต้องใช้หน้ากากหายใจแล้วกลายเป็นว่าพอคนมันเหลือน้อยแล้วก็เรียกว่าทรัพยากรจำกัดก็เลยจำเป็นจะต้องมีการจัดสรรต่างๆมีการแบ่งชนชั้นแล้วก็มีพนักงานขนส่งนะฮะที่เป็นขนส่งที่โคตรจะเท่เลยนะครับซึ่งนี่แหละฮะมันเลยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมแบบคาดหวังสูงไว้มากเลยว่ามันต้องดีแน่ๆเลยนะครับแล้ววันนี้ฮะก็สิ้นสุดการรอคอยหลังจากที่เขาก็ได้เอามาเข้าฉายวันที่ สิบสอง พฤษภาคมวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะมา หก ตอนรวดเลยและวันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ดู หก ตอนนี้นะครับก็สำหรับคอนเซปต์ของ Black Knight นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วแล้วก็ในเรื่องย่อด้วยนะครับซึ่ง ตอนแรกอ่ะพอผมเห็น teaser ผมเห็นเนื้อเรื่องย่อปุ๊บอะไวๆเลยนะผมนึกถึงอยู่สองเรื่องเลยอันแรกก็คือหนึ่ง Mad Max ครับโอ้โห location ของโลกที่ล่มสลายมีทะเลทรายมีการขับรถ Mad Max แน่นอนกับอีกอันนึงนะครับพอมันมีเน้นการส่งของปุ๊บไม่นึกถึงไม่ได้จริงๆนะครับกับเกม Death Stranding นั่นเองนะครับก็เพิ่มเติมแล้วกันนะครับเพิ่มเติมข้อมูลสักนิดนึงสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับจริงๆเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากเว็บตูนชื่อเดียวกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้มีให้อ่านแล้วด้วยใน LINE WEBTOON นะครับไปตามมาได้นะครับซึ่งในเรื่องนี้ครับหลักๆมันจะมาเล่าถึงนะครับตัวซาวอนนะที่รับบทโดยตัวคิมยูซอกนะครับก็คือซาวอนเนี่ยเขาเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่จากในกลุ่มผู้ลี้ภัยนะครับก็คือในโลกนี้มันจะแบ่งเหมือนแบ่งชนชั้นเป็นสี่กลุ่มครับก็ถ้าไล่จากข้างบนลงมาก็คือจะมีคนที่อยู่ส่วนกลางคนที่อยู่โซนพิเศษนะครับที่เรียกว่าอยู่ใต้ดิน แล้วพวกแก๊งที่อยู่บนดินที่เรียกว่าเป็นอยู่เขตทั่วไปก็คือมีบ้านมีอาหารให้นะครับและก็สุดท้ายคือคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้เรียกว่าผู้ลี้ภัยนะครับซึ่งซาวอนจัดอยู่ในกลุ่มผู้ลี้ภัยนะครับซึ่งด้วยความโชคดีของเขานะครับเขาก็เลยได้ครอบครัวของจองซอนอานะครับที่รับบทโดยอีซมนะครับมาอุปการะเขานะครับซึ่งตัวจองซอนอาเองก็เรียกว่าเป็น คนที่อาศัยอยู่ในเขตทั่วไปและแถมเธอพ่วงด้วยตำแหน่งพันตรีหน่วยข่าวกรองด้วยเป็นทหารฝีมือดีเลยนะครับแล้วก็ด้วยเหตุการณ์บังเอิญแล้วกันทำให้เธอก็ได้รับซาวอนเข้ามาเลี้ยงดูเหมือนน้องชายคนหนึ่งของเธอนะครับอยู่ร่วมกับน้องสาวของเธอด้วยนะครับซึ่งตัวซาวอนเองก็มีความฝันอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเพราะว่าตอนเนี้ย การเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยก็คือมันจะไม่มีบาร์โค้ดอยู่ที่หลังมือครับซึ่งมันทำให้เขาไม่ได้รับสิทธิ์พื้นฐานทั่วไปที่มนุษย์ควรจะได้อะซาวอนเลยอยากจะมีชีวิตเหมือนคนทั่วไปเหมือนกันซึ่งหนึ่งในไม่กี่ทางที่สามารถทำได้ก็คือเขาต้องเป็นคนส่งของครับซึ่งบอกเลยว่าไม่ง่ายด้วยเพราะว่าคนส่งของเนี่ยชื่อเหมือนจะแบบว่าอ่ะทำไมฮะเป็นไรเดอร์ฮะขับ Grab เหรอส่งของแบบ Lalamove เหรอครับอะไรประมาณนี้จริงๆไม่ใช่ครับต้องบอกว่าคนส่งของของเรื่องนี้มันต้องเก่งครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้โลกมัน dystopia มากโลกมันแย่มากแล้ว คนส่งของก็คือต้องเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปอย่างจุดหนึ่งซึ่งระหว่างทางแน่นอนครับมันมีคนที่อดอยากมันมีคนที่แล้นแค้นอยู่ด้วยซึ่งก็คือกลุ่มผู้ลี้ภัยเนี่ยแหละซึ่ง ผู้ลี้ภัยบางกลุ่มครับก็ผันตัวมาเป็นนักล่านะครับมาคอยปล้นสะดมคอยฆ่าเหล่าคนขนส่งเนี่ยแหละครับเพื่อชิงของไปนั่นหมายความว่าเหล่าคนส่งของเนี่ยแหละฮะที่มันจะมีโค้ดชื่อเรียกของพวกเขาอ่ะมันจะต้องเก่งมากเพื่อที่จะต้องมารับมือกับ นักล่าเหล่านี้นะฮะและที่สำคัญก็คือเขาต้องรักษาเวลาด้วยเพราะว่าการเลทเพียงหนึ่งนาทีหรือสองนาทีของเขาอาจจะส่งผลต่อผู้รับของปลายทางก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนก็คือใช้ออกซิเจนในการหายใจในบ้านอยู่เพราะฉะนั้นถ้าออกซิเจนหมดเราไปส่งของไม่ทันก็คือตุยฮะ นั่นแหละครับมันเลยทำให้คนส่งของจึงเป็นอาชีพที่มันเก่งกาจมากและเรียกว่าเป็นอาชีพที่คนอยากจะเป็นเยอะโดยเฉพาะกลุ่มผู้ลี้ภัยนั่นเองนะครับโดยที่ คนส่งของที่เรียกว่าขึ้นชื่อที่สุดของชอนมยองกรุ๊ปเลยก็คือหมายเลข ห้าแปด นะครับก็รับบทโดยคุณคิมอูบินนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็น อัศวินขนส่งในตำนานเลยเพราะว่านี่คือ คนส่งของที่เก่งที่สุดนะครับทั้งเรื่องฝีมือและการขับรถเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเขามีชื่อเสียงในเรื่องการที่คอยช่วยเหลือผู้ลี้ภัยอยู่เสมอเอาของมาแจกมั่งคอยช่วยชีวิตพวกเขาอะไรประมาณนี้ทำให้เด็กๆหลายๆคนรวมถึงผู้ลี้ภัยหลายๆคนคือมี ห้าแปด เป็นไอดอลมากเลยนะครับ มันจะมีจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อซาวอนก็พยายามที่จะไป เข้าหา ห้าแปด เพื่อที่จะบอกเขาว่าอยากจะเป็นไอ้คนส่งของเหมือนเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็มันทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันจึงเริ่มต้นขึ้น ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีการ set up ของตัวชอนเมียงกรุ๊ปนะครับก็จะนำโดยตัวริยูซอกนะที่รับบทโดยคุณซงซึงฮอนนะครับซึ่งชอนเมียงกรุ๊ปเนี่ยครับเล่าก่อนก็คือชอนเมียงกรุ๊ปเนี่ยมันจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่เรียกว่าเป็นความหวังของมนุษยชาติเลยเพราะตอนนั้นก็คือเขาเนี่ยแหละครับมันคือบริษัทที่ มากอบกู้โลกจากเดิมที่กำลังจะย่อยยับไปแล้วนะครับก็คือเขารวบรวมคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือสร้างอาณานิคมขึ้นมาใต้ดินนะครับเอาคนมาอยู่รวมกันและที่สำคัญก็คือเขาสามารถไปมีวิทยาการในการนะครับเอาแร่ออกซิเอเนียมนะครับซึ่งเป็นแร่หายากนะครับในการมาผลิตออกซิเจนด้วยในขณะที่ในโลกตรงนั้นน่ะออกซิเจนแทบไม่มีแล้วนะครับทำให้ตัวชอนแมนกรุ๊ปเนี่ยเลยเหมือนเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือมวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับโดยที่เดิมก็คือตัวท่านประธานริวก็คือตัวพ่อของตัวริยูซอกนะครับก็คือมีเจตนาที่ดีในการ ช่วยเหลือเหล่ามนุษยชาตินั่นเองนะครับ โดยที่ตอนนี้ชอนแมนกรุ๊ปก็เลยวางรากฐานทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เรื่องของปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยอาหารออกซิเจนต่างๆชอนแมนกรุ๊ปคือเป็นคนที่จัดการทุกอย่างเลย โดยที่มีรัฐบาลคอยเรียกว่าคอยคานอำนาจกันอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าเรื่องมันเริ่มตรงที่ว่าตัวริวซอกเองเนี่ยตัวลูกชายนะครับผู้สืบทอดอำนาจของตัวพ่อของเขาเนี่ย เรียกว่า <laughs> ก็เป็นตัวเลวในเรื่องนะฮะก็เป็นตัวเลวในเรื่องที่เขามีความรู้สึกว่า ไอ้พวกผู้ลี้ภัยมันไม่ควรจะมาอยู่รวมกับพวกเขานะครับ แล้วเขากำลังจะมีแผนในการจะย้ายถิ่นฐานครั้งใหม่นะครับทำให้เขาก็เลยเริ่มมี ดำเนินการแผนในการจัดการกับเหล่าผู้ลี้ภัยด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำมาก่อนแล้วด้วย ครั้งนี้เขาจะทำให้มันจัดหนักจัดเต็มมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือมันจะมีปมเกี่ยวกับตัวร่างกายของเขาด้วยที่เขาจำเป็นจะต้องตามหานะครับ วิธีรักษาตัวเองนั่นเองครับ ซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกับตัวซาวอนด้วยนะครับทำให้เนี่ยแหละครับเรื่องราวมาเลยมาพัวพันกันนะครับ แล้วก็นำไปสู่นะครับการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่จะเรียกว่ามาปฏิวัติ การปกครองณปัจจุบันด้วย เพราะว่าชอนแมนกรุ๊ปเนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มที่จะหันไปทางชั่วร้ายซะแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็คอนเซปต์ประมาณนี้ครับก็พระเอกกับตัวเด็กหนุ่มก็มาร่วมมือกันในการจัดการชอนแมนกรุ๊ปนั่นเองนะครับ โดยที่ก็จะมีตัวซอนอาพี่สาวของเขาคอยสนับสนุนอยู่นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็หลังจากนะครับที่ผมได้ดูจบทั้งหมด หก ตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่าความรู้สึกแรกนะความรู้สึกแรกก่อนเลยหลังดูเลยนะฮะก็เรียกว่าอ่าเป็นซีรีส์ที่ก็สนุกประมาณนึง ถามว่าสนุกมากไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถามว่าแย่ขนาดนั้นไหมก็ไม่แย่เหมือนกัน แต่ต้องต้องเรียกว่าผมเนื่องจากผมคาดหวังไว้สูงเลยคือผมอะโคตรอยากดูเรื่องนี้เลยผมชอบคอนเซปต์ของเรื่องมากเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันจะมีปัญหาเรื่องการเล่าเรื่องกับบทสักนิดหน่อยนะครับที่ทำให้ภาพรวมของความสนุกในเรื่องนี้มันเลย drop ลงมานิดหนึ่งนะฮะก็เกริ่นก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับคือผมอะชอบคอนเซปต์ของเรื่องนี้มากแล้วผมบอกเลยนะ เรื่องนี้ทำคอนเซปต์ออกมาได้ดีมากทั้งเรื่อง setting โลกที่เป็นโลก dystopia เต็มไปด้วยมลพิษคนจะต้อง ใช้ออกซิเจนในการใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็มันจะมีการเซตทีมขนส่งขึ้นมา โดยเฉพาะ ไอ้แก๊งทีมขนส่งเนี่ยผมว่าเขาออกแบบธีมออกแบบชุด character ของทีมขนส่งได้เท่โคตรๆเลยนะครับ สมสมกับคำว่าเป็น Black Knight หรือว่าเป็นอัศวินในตำนานอะไรเทือกๆนี้เลย ผมชอบมาก ผมซื้อเลยตั้งแต่ดูช่วงตอนสองตอนแรกคือผมซื้อคอนเซปต์ของเรื่องที่เขาเซตออกมาได้อย่างชาญฉลาดมาก มีการแบ่งชนชั้น มีการ กุมอำนาจของผู้มีอิทธิพลที่คุมออกซิเจนที่เป็นปัจจัยสำคัญอยู่ ซื้อ และที่สำคัญก็คือฝั่งตัวละครเนี่ยผมโอ้โหคุณคิมอูบินอ่ะคือแบบ โคตรเหมาะกับการใส่หน้ากากเลยเพราะใส่หน้ากากปุ๊บเห็นแค่ตาคือแบบโหโคตรเท่แล้ว ด้วย character ของเขาที่เป็น ห้าขีดแปด ก็คือเป็นอัศวินขนส่งในตำนานใช่ไหมฮะซึ่งมันเป็นคนที่เก่งที่สุดด้วยซึ่งในเรื่องก็คือสื่อสารมาชัดเจนเลยว่าคุณคิมอูบินคือแบบ number one นะฮะแล้วมันทำออกมาได้ดีจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเรียกว่าการ set up โลก การเซตตัวละครต่างๆ โดยเฉพาะตัวพระเอกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมซื้อมากผมชอบมาก อันนี้ผ่านข้อแรกแล้วนะ ผ่านข้อแรกไปก่อน ทีนี้แหละฮะเรียกว่าพอมันดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆครับพอปูพื้นฐานมาปุ๊บเราก็ค่อยๆเล่าไปว่าอ่าโอเค ตัวพระเอกอดีตก็เป็นผู้ลี้ภัยมาก่อน แล้วเขาก็มีแผนที่จะแบบเออจะมาปฏิวัตินะครับมา ช่วยเหลือเหล่าผู้ลี้ภัยที่ตอนนี้ชอนแมนกรุ๊ปพยายามที่จะแบบทำร้ายคนเหล่านี้อยู่อ่ะโอเค อันนี้ซื้อ เพราะว่าประเด็นเรื่องการแบ่งชนชั้นเรื่องความไม่เท่าเทียมเนี่ยเออประเด็นนี้เล่นได้อยู่แล้ว แล้วก็หลาย ๆ เรื่องเขาทำมาด้วย อันนี้ไม่ติดใจ แล้วพระเอกเก่งอยู่แล้ว มีการรวมทีมมาเป็นคณะปฏิวัติใต้ดินที่จะมาจัดการกับชอนมันกรุ๊ปโอเค ซื้อโอเค ทีนี้ พอมันเริ่มหยอดพล็อตของซาวอนเข้ามา ที่รับบทโดยคุณคิมยูซอกครับ ก็เป็นเด็กหนุ่มผู้ลี้ภัยนะฮะที่ก็ถูกรับเลี้ยงโดยครอบครัวของตัวซอนอานะครับที่รับบทโดยคุณอีซมนั่นแหละครับ ก็เรียกว่าเป็นพล็อตที่ setting ได้ดีมาก เพราะตอนแรกคือผมดูปุ๊บผมก็นึกภาพตามเลยว่าอ๋อนี่ไงเขาจะมาพูดถึงการสมัครคนส่งของคนใหม่ใช่ไหมเพราะในเรื่องคือเขาก็ต้องการจะเน้นอยู่แล้วว่าการจะมาเป็นคนส่งของเนี่ยมันต้องทำไงใช่ไหมครับ โดยที่แน่นอนครับเขาก็จะมาเล่าผ่านตัวซาวอนเด็กหนุ่มที่มีความฝันในการเป็นคนส่งของอยู่แล้วนะครับ ก็คือเขาจะมาร่วมเป็นทีมอัศวินขนส่งนั่นเองนะฮะ Join Black Knight ก็คือตามคอนเซ็ปต์ของเรื่องเลย แน่นอนครับเราเราก็คงจะได้เห็นการเติบโตของเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่จะได้เติบโตมาเป็นคนส่งของที่เก่งกาจเหมือนห้าขีดแปดนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยผมซื้อไอเดียนี้อยู่แล้ว เพราะว่าผมอยากรู้เลยว่า พอเด็กหนุ่มคนนี้เติบโตไปจนเก่งขึ้น อาจจะมีความสัมพันธ์กับเป็นศิษย์อาจารย์ที่ต้องร่วมมือกันในการจัดการกับเหล่านักล่า แล้วก็รวมถึงไปปฏิวัติชอนแมนกรุ๊ปอะไรประมาณนี้ ซื้อ โอเค รอดู ทีนี้ <laughs> มันก็เล่าไปเรื่อยๆใช่ครับไหมครับว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงนู่นนี่นั่นปุ๊บทีนี้แหละฮะระเบิดเวลามันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาตรงไหนรู้ไหมฮะ มันเริ่มมาตอนที่เขาพูดถึงคอนเซปต์มนุษย์กลายพันธุ์ในเรื่องฮะ ไอตอนแรกพอพูดถึงปุ๊บในใจผมแบบวาบแล้วแบบเอาแล้วเว้ย เอาแล้วมีลางสังหรณ์แปลกๆและพอเขาเกริ่นเรื่องมนุษย์กลายพันธุ์มาโอเค ยังเชื่อใจอยู่ยังเชื่อใจอยู่ว่ามันน่าจะมีผลกระทบในระยะยาวแน่นอนเพราะว่าการที่เรียกว่ามีตัวตนหรือมี character ที่มันแตกต่างจากปกติในเรื่องเนี่ยมันต้องเป็นตัวเด่นมันต้องมีความสำคัญนะครับซึ่งไอตัวมนุษย์กลายพันธุ์ตัวนี้หลักๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนปกติเท่าไหร่ครับก็คือแค่แบบว่าโดนยิงแล้วไม่ตาย <laughs> เออมันก็เริ่มแปลกนะ เพราะว่าตัวโครงสร้างกระดูกของเขาเหมือนจะเป็นเหล็กด้วยอันนี้ก็เออก็ก็ว้าวดีเหมือนกันแต่มันเริ่มรู้สึกแปลกๆและอีหยังวะแล้วนะครับแล้วก็มีการฟื้นฟูที่เร็วนะครับก็ทำให้ มนุษย์กลายพันธุ์เนี่ยเป็นที่หายากนะครับในในเหล่าผู้ลี้ภัยจริงๆจริงๆก็มีอธิบายด้วยนะว่าที่มาที่ไปของเขามาจากเอ่อพ่อแม่ที่ไปทำงานในเหมืองแล้วโดนรังสีเยอะทำให้ลูกที่คลอดออกมาก็เลยกลายพันธุ์โอเคซื้อ เคลียร์ อ่ะทีนี้นี่แหละครับมันคือจุดเริ่มของความอีหยังวะแล้วเพราะว่า จากเดิมที่ตอนแรกเราจะมาโฟกัสกันแบบว่าการที่ว่าเด็กหนุ่มธรรมดาจะไปเป็นคนส่งของใช่ไหมฮะกลายเป็นว่าต้องมาดูแล้วแหละว่าไอ้พล็อตมนุษย์กลายพันธุ์เขาจะเล่ายังไงปรากฏว่าอ่ะก็มาเล่าว่าไอ้ฝั่งริยูซอกเขา กำลังป่วยอยู่ก็เลยจะต้องมาตามล่าหาไอ้เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์นั่นแหละครับเพื่อจะมารักษาตัวเองทีนี้ก็เลยทำให้ต้องไปลักพาตัว คนทั่วไปบ้างลักพาตัวเหล่าผู้ลี้ภัยบ้างทำให้ตอนนี้กลุ่ม Black Knight ของพระเอกเนี่ยรวมถึงเหล่าทหารนะครับแก๊งทหารของตัวซอนอาเนี่ยก็เริ่มระแคะระคายเกี่ยวกับพฤติกรรมของชอนมันกรุ๊ปที่มันแปลกๆก็แหละซึ่งมันก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ตรงที่ว่าตอนนั้นน่ะชอนมันกรุ๊ปกำลังจะเรียกว่าสร้างอาณานิคมใหม่นะครับว่าง่ายๆครับแล้วก็กำลังจะแบบคัดคนเข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งไอตัวริวซอกเองเนี่ยตัวตัวร้ายของเรื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าไอพวกผู้ลี้ภัยไม่มีสิทธิ์เป็นพวกชั้นต่ำอะไรประมาณนี้เขาเลยต้องการจะจัดการคนเหล่านี้นะครับซึ่งมันก็เลยส่งดำเนินเรื่องไปสู่ช่วงท้ายๆเรื่องที่โอเคพวกพระเอกก็รวมตัวกันไปกระทืบไอตัวร้ายประมาณนี้นะครับคอนเซปต์ในภาพรวมก็เรียกว่าก็ ไม่ได้แปลกอะไร <laughs> ต้องบอกว่าไม่ได้แปลกอะไรก็เรียกว่าพอจะเข้าใจได้หลายๆอย่างเลยเพราะว่า ในเรื่องเขาต้องการจะสื่อสารทางไหนและต้องการจะเล่าไปทางไหนนะครับแต่ว่าปัญหาหลักๆของเรื่องนี้เลยก็คือเขาเล่าเรื่องแปลกๆครับโดยเฉพาะผมว่าเขามีปัญหากับการบริหารจัดการเรื่องความพีคของเรื่องนะครับเพราะว่า ถ้าตอนนี้เขามีหกตอนนะครับสมมติเขามีหกตอนใช่ไหมครับ ประมาณสามตอนสี่ตอนแรกก็คือเขาบิวไปถึงจุดที่แบบว่านี่ไงไอตัวเด็กซาวอนกำลังจะเข้าไปสู่การแข่งขันนะฮะการหา คนส่งของคนใหม่ซึ่งตอนนั้นก็ทำได้สนุกมากนะครับเพราะมันจะมีการแบบแข่งหลายๆรอบเพื่อคัดเหลือคนสุดท้ายเพื่อจะมาเป็นคนส่งของคนใหม่ใช่ไหมครับไอ้ทีเนี้ยช่วงนั้นกำลังพีคเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ดันไปเล่าถึงแผนการใหญ่ที่มีการสังหารหมู่เหล่าผู้ลี้ภัยด้วยซึ่งตอนนั้นน่ะจริงๆมันควรจะเป็นแบบไคลแม็กซ์แล้วด้วยเพราะว่าพอมันแบบเหมือนเปิดตัวว่ามันเป็นคนร้ายแหละตอนนั้นมันควรจะแบบ ไปลุยไปกระทืบมันแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือพอซาวอนมันผ่านเข้าไปใช่ไหมครับก็กลับมาเล่าว่าอ่ะซาวอนก็มาเป็นคนขับรถก็ใช้ชีวิตเหมือนคนขับรถทั่วไปไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยก็งงๆเกี่ยวกับ การบิวอัพของเขาช่วงนั้นเหมือนกันนะครับเพราะตอนนั้นมันคือควรเป็นช่วงพีคแล้วซาวอนมันควรจะแบบ ผิดหวังในตัวชอนยังกรุ๊ปมากอะไรประมาณนี้แต่กลายเป็นว่าเขาก็ จากกราฟที่แบบค่อยๆไต่พีคมากๆแล้วก็ลงมาแล้วก็แผ่วอีกแล้วก็จะปูเข้าไปสู่ไคลแม็กซ์ช่วงท้ายๆซึ่งถามว่าทำดีไหมก็ ก็เฉยๆอ่ะก็คือเขาบิวไคลแม็กซ์ไม่เก่งเลยครับต้องบอกงี้บิวไคลแม็กซ์ไม่เก่งเลยฉากที่แบบลุ้นๆสู้ๆอะไรประมาณนี้ก็คือแบบอืม รอเดี๋ยวก็ชนะใช่ไหมเดี๋ยวพระเอกก็ชนะใช่ไหมคือเขาทำฉาก Action ออกมาได้อยู่ในระดับที่แบบกลางๆมาตรฐานมากไม่ได้แบบหวือหวาเลยนะครับแล้วก็ยิ่งฉากสุดท้ายอ่ะที่แบบว่าโหตอนที่พระเอกจะไปบู๊กับตัวร้ายตอนสุดท้ายแล้วก็คือแบบ ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> จืดมากจืดเลยไคลแม็กซ์สุดท้ายคือจืดมากโดยเฉพาะ ไอตัวร้ายครับคือตัวริวซอกเนี่ยผมรู้สึกว่าบทของเขามีปัญหามากครับเพราะว่า มันจะร้ายก็ร้ายไม่สุดนะครับเป็นตัวละครที่ผมดูครึ่งๆกลางๆเหมือนกับว่าเดี๋ยวเราจะเลวนะเราเราจะพยายามเลวให้ได้เลยนะประมาณเนี้ยเขาไม่ใช่คนที่แบบเลวโดยสันดานอ่ะเหมือนแค่ตัวละครเขาพยายามจะเลวเฉยๆนะครับแล้วก็ยิ่งช่วงส่งท้ายนะครับแทนที่จะมีฉากบู๊สักหน่อยนึงหรือจริงๆอ่ะผมว่าเขาพลาดด้วยคือเนื่องจากเขาบิวให้ห้าขีดแปดคือเก่งจัดๆเลยทีเนี้ยจริงๆมันควรจะมีแบบตัวละครที่แบบมา อ่าเป็นตัวเรียกว่าเป็นเป็นคู่แข่งเขาซะหน่อย จะได้แบบมาบู๊ฉากสุดท้ายนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้มันขายฉาก Action ใช่ไหมฮะเสียดายเพราะว่าจริงๆก็คือแบบอาจจะบิ้วให้ตัวริวซอกเองสามารถต่อสู้ได้ซึ่งมันก็จะแปลกๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรืออาจจะมีแบบเป็นคู่แข่ง ห้าขีดแปด ที่แบบเป็นคนส่งของเหมือนกันที่แบบว่าก็หมั่นไส้หมั่นขี้หน้ามานานแล้วแล้วก็แบบตอนสุดท้ายก็ย้ายข้างมาอยู่ชอนมยองแล้วก็มาปะทะกับพระเอกเพื่อปกป้องท่านประธานอะไรเงี้ยก็ได้หรือจะให้ซาวอนมีเหตุผลต้องมาสู้กับพระเอกเพื่อมาวัดฝีมือศิษย์อาจารย์กันก็ได้แต่ไม่ทำสุดท้ายก็คือแบบยิงป้อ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 งสุดท้ายก็ไปจัดการริวซอกได้จบ What แบบ what เลยแบบอะไรวะประมาณนี้นะแต่ที่หนักกว่าก็คือว่าจริงๆอ่ะบทความชั่วร้ายของตัวร้ายผมว่าจริงๆมันขยี้ได้เยอะมากเลยนะเพราะว่าจริงๆในเรื่องอ่ะผมเรียกว่าเรื่องนี้เขามีวัตถุดิบเยอะมากเลยครับเขามี setup มีวัตถุดิบที่พร้อมใช้มากๆเลยนะครับแต่ว่าเขาแค่เลือกวัตถุดิบผิดเฉยๆเพราะว่าสุดท้ายนะถ้าดูดีๆนะครับ สุดท้ายชอนเมียงกรุ๊ปมันเลวร้ายเพราะอะไรครับหนึ่งมันเลวร้ายเพราะว่ามันเป็นลักพาตัวคนมาทดลองใช่ไหมครับกับสองก็คือเขาเลวร้ายเพราะว่าเขาพยายามจะจัดการผู้ลี้ภัยซึ่งถามว่ามันเลวร้ายไหมเลวแหละแต่ถามว่าเลวแบบสุดขั้วหัวใจเลยไหมอืมไม่จริงๆอ่ะมันจะมีพล็อตที่อย่างเช่นว่าอ่าชอนมังกรุ๊ปกำลังปกปิดความจริงอยู่ว่าอากาศกำลังดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้ชอนมังกรุ๊ปแบบได้สิทธิ์ในการจำหน่ายตัวออกซิเจนใช่ไหมครับแล้วเขาคุมอำนาจได้จริงๆตรงเนี้ยเล่นได้เล่นได้เยอะเลยเพราะว่า แค่เขาไปคอยส่งคนไปจัดการกับคนที่รู้ความจริงเหล่านี้ผมว่าได้แล้วอ่ะแบบอ่ะอย่างคุณคุณปู่ที่แบบประดิษฐ์ของแล้วเขาเริ่มรู้ว่าเอ้ยท้องฟ้ากำลังจะดีขึ้นอ้าวปลูกต้นไม้ได้แล้วนี่ออกซิเจนกำลังดีขึ้นก็ส่งคนไปเก็บเพราะว่าไม่อยากให้ใครรู้ว่าโลกกำลังดีขึ้นเพราะว่าไม่งั้นมันจะควบคุมไม่ได้ทำไมไม่ทำทำไมไม่ใช้นะครับก็เลยเสียดายว่าแบบชอนเมียงกรุ๊ปแล้วก็ตัวริวซอกอะสามารถบิวให้เร็วกว่านี้ได้ซึ่งมันจะทำให้แบบตอนฉากสุดท้ายที่จะมีการปฏิวัติเนี่ย ผมว่ามันจะทำได้ดีกว่านี้มากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเอาจริงๆนะ เรื่องนี้เหมือนจะบิวเรื่องเอ่อการแบ่งชนชั้นเรื่องประชาชนอะไรทำทำนองนี้ใช่ไหมครับแต่เอาจริงอ่ะประชาชนอ่ะเรียกว่าตัวประกอบจัดเลยตัวประกอบจัดเลยคือแบบว่าก็ อยากจะให้ทำอะไรก็ทำอยากจะไม่ให้รับรู้อะไรก็ไม่รับรู้นะครับโดยเฉพาะไอ้ คนที่อยู่เขตพิเศษอ่ะตัวประกอบจัดๆเลยก็คือแบบเราไม่รู้ position เขาเลยว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะทำอะไรอยากจะสนับสนุนใครอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่ผู้ลี้ภัย ผู้ลี้ภัยนี่หนักเลยครับคือผมไม่แน่ใจว่ามันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารหรือเปล่าแต่ว่าคนเพิ่งโดนเกณฑ์ไปโดนระเบิดตุ้มตายกันไปเยอะเลยแต่ว่า พอชอนเมนกรุ๊ปจัดเรียกว่าจัดแคมเปญให้มาฉีดวัคซีนเพื่อที่จะแบบเข้าไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ก็ก็มารวมตัวกันเฉยๆเลยไม่ได้มีปัญหากับชอนมังกรุ๊ปเลยแปลกมากอันนี้แปลกจริงคือแบบไม่ได้มีการเรียนรู้อะไรกันเลยหรออะไรประมาณนี้แต่ว่าก็โอเคแหละครับไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องมันไม่เดินก็พอเข้าใจได้นะครับ ทีนี้ ที่หนักกว่าชอนแมงกรุ๊ปและริวซอกใช่ไหมครับก็คือตัวซาวอนเนี่ยแหละครับคือแบบ อย่างที่ผมบอกตอนแรกผมเข้าใจว่าในเรื่องนี้มันจะแบบบิว ตัวซาวอนให้มาแบบเป็นลูกศิษย์ของตัว ห้าขีดแปด ใช่ไหมครับเพราะว่า ห้าขีดแปด บทดีอยู่แล้วเขาขึ้นหิ้งไปแล้วคือจบของเขาในตัวเองไปแล้วแต่ว่าเนี่ยแหละมันจะมาปั้นตัวซาวอนเด็กหนุ่มคนใหม่เนี่ยซึ่ง นี่ทีนี้แหละครับในช่วงเรียกว่าต้นเรื่องถึงกลางเรื่องอะที่แบบซาวอนกำลังจะแบบฝึกฝนเพื่อมาเป็นคนส่งของอะผมว่าในส่วนนี้เขาทำได้ดีมาก แต่ทีนี้แหละครับ ปัญหาคือช่วงท้ายเนี่ยครับเพราะตั้งแต่ตัวซาวอนได้เป็นคนส่งของปุ๊บหลังจากนั้นเหมือนกับว่าเหมือนภารกิจเขาเสร็จแล้วอะหลังจากนั้นเขาไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วบทจืดมากจืดไปเลยแล้วแถมช่วงไฮไลท์ของเรื่องแทนที่จะได้มาสู้กับเขาได้มาช่วย ห้าขีดแปด ในการต่อสู้กับตัวร้ายปรากฏว่าตัวเองโดนจับซะงั้น แล้วโดนจับยังไงโดนจับโง่ๆด้วยคือไม่เข้าใจบทของตัวละครซาวอนในช่วงท้ายเลยที่แบบโดนแกล้งจัดเลยนะครับ <laughs> เพราะนอกจากไม่ได้ทำอะไรมากก็คือโดนจับไปเป็นตัวประกันให้พระเอกไปช่วยอีกนะครับโอเคอาจจะมีฉากที่แบบผลักรถเข็นเล่นนิดนึงเพื่อหลอกล่อตัวร้ายก็ นั่นแหละฮะ คือเสียดาย เสียดายสองตัวละครนี้มากครับริวซอกกับซาวอนคือผมเสียดายมากเป็นตัวละครที่สามารถเรียกว่า ปูบทและวางบทได้ดีกว่านี้ได้อีกเยอะเลยแต่ว่าเขาเลือกที่จะมาใช้ที่ทิ้งกว้างๆแบบนี้ก็เสียดายนะฮะแต่อย่างน้อยๆนะฮะรอบนี้นะฮะคุณอีซมนะฮะ <laughs> บทเหมือนจะแกงช่วงต้นนะมาแบบมาคอยจับผิดพระเอกเหมือน Taxi Driver เลยแต่อย่างน้อยๆช่วงท้ายก็เรียกว่าปรับตัวได้เร็วหน่อยแล้วก็กลายเป็นตัวละครที่ก็เรียกว่ามายืนหยัดข้างตัว ห้าขีดแปด ได้ดีก็เรียกว่ารอบนี้คุณอีซมบทไม่แกงนะฮะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Black Knight นะครับก็เรียกว่าเป็นซีรีส์แนว Action Sci-fi นะครับที่โหในส่วนของคอนเซปต์และการ setting โลกคือทำได้ดีมากๆนะครับ character ของทีมส่งของและออกแบบมาได้ดีและเท่มากนะครับโดยเฉพาะตัวละครของ ห้าขีดแปด ของคุณคิมอูบินอ่ะคือเท่มากต่อสู้ดีมากนะครับแล้วก็แน่นอนฮะดีใจกับคุณอีสมด้วยที่รอบนี้บทไม่แกงนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายเรื่องนี้ก็มีปัญหาเรื่องบทจริงๆนะครับที่ทำให้ตลอดทั้งหกตอนเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ อ่าเรียกว่าเล่าแบบเหนื่อยๆเรื่อยๆพอบทจะบิ้วให้มันสนุกก็ได้ประมาณนึงแล้วเรียกว่าพอกำลังจะเข้าสู่ช่วงพีคก็เรียกว่าดันไป เล่าอีท่าไหนไม่รู้กลายเป็นว่ามันก็กลับมา drop อีกทีนึงแล้วก็ค่อยๆเล่าเหนื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งจุดพีคสุดท้ายก็บิ้วได้ไม่ดีอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เรื่องนี้ก็เลยไม่สุดสักทางหนึ่งนะครับและที่สำคัญก็คือบทของตัวร้ายก็คือแบบจืดมากตัวร้ายคือไม่มีมิติเลยแล้วต้องบอกเลยว่า คุณซงซึงฮอนเนี่ยโดนแกงมากๆเรื่องนี้โดนแกงจริงคือบทแบบไม่ได้จริงๆไม่ต้องใช้คุณซงซึงฮอนก็ได้ไปใช้คนอื่นเล่นก็ได้ครับเสียของมากนะฮะแล้วก็ตัวละครซาวอนของคุณคิมยูซอกนะที่บิวมาตั้งแต่แรกนะที่แบบโหบิวมาดีมากแต่สุดท้ายก็คือแบบเหมือนไม่รู้จะใช้ประโยชน์ยังไงแล้วก็คือตัดบททิ้งไปเลยนะครับหลังๆก็เรียกว่าโคตรจืดนะครับแล้วก็ในส่วนของพล็อตของมนุษย์กลายพันธุ์ที่ไม่จำเป็นต้องเล่าเลยเพราะสุดท้ายคือแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากเอามารักษาตัวร้ายเนี่ยผมว่าตัดตัดออกมาได้เลยนะครับทำให้ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ดูก็สนุกกลางๆนะครับแต่ว่าก็แอบผิดหวังนิดๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้คะแนนนะครับสำหรับเอ่อ Black Knight ผมก็ให้ประมาณสักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับก็ให้คะแนนในส่วนของ set up เรื่องกับตัวละครของเหล่าคนคนส่งของเลยแล้วก็หักคะแนนในส่วนของบทไปซะเยอะเลยนั่นเองนะครับก็ยังไงนะก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงถ้าเกิดคุณดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย